สวัสดีค่ะ พูดแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้ตัวเสียงดัง วันนี้เราอยู่ที่
Good View คาเฟ่นะคะ
เราอยู่ที่ร้านอาหารนะ ตอนเย็นเรา วันนี้เป็นวันแม่ ตอนเย็นเราก็เลยออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ มากับแม่กับแม่ปราบ แล้วก็พวกหนูสี่คน เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ ระหว่างทานไม่กิน เพราะว่าคิวเยอะแห้งคือเขามาอีก เพราะว่าคิวเยอะนะคะมื้อนี้เป็นวันแม่ผู้ใดก็พาครอบครัวมากินข้าวนอกบ้าน คิวก็เลยหลาย ถ้าโดนเติบจั่งได้มาจั่งได้หม้องนั่ง เพราะว่าคนหลายแรง
น่าจะ หรือเปล่า
ฮะเป็นยังคือเขามา
เพื่อนเขาหนีไหม
แล้วแต่วันนี้ยาวไปใส่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะคุณไอเจียไปแล้ว
พี่ตุ้ย
เดินมาเดินมาเดินมาทุกคนได้ค่ะ เอายังไปมาเถอะ
ไม่หล่มมันไม่หล่ม
ไม่อยากไป ไปสิละไม่อยากไปแล้วนะ พอจะกินเขาอยู่
มันมีที่ล้างมืออยู่ด้วยล่ะ
เอาตามไปกิน ครับกิน
อ่า ทำไมปลาไม่เห็นสักตัวเลย เดี๋ยวย้อนไปปุ๊บคนหลุยลงน้ำนี่
ไปแล้ว มันหมดไปแค่
ไม่รู้
ไปแล้วไปยังกับไปถึงเน่า หมดแล้วนะคะเพราะว่าเขามาจากบาทกันเลยเที่ยว
มีคนยังมีคนนอนอยู่ด้วยครับ
เราไม่อยากจับนะคะเพราะว่าเราจะเป็นคนเขาแต่จะไปล้างมือให้ก่อนเหรอวะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามความรู้สึกคนที่ได้ไหว้แม่นะคะ วันนี้ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ใคร
ที่นี่ละท่านี่ละมา
ใคร
เจ้าแหละ
ไปเจ
คุณป๋ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้ไหว้แม่ปีนี้
ตื่นเต้นครับ ครั้งแรกในชีวิต
อัน
ซ้ำนี่แหละ
ยังเกาะอวยพรอันอวยพรให้แม่มายังเกาะ
เศร้าซื้อเลขเพิ่นเล่นเลขดีมาก
<laughs>
หมดงวดหนึ่งมาทีละ 3-4 พัน 2-3 พัน
ดูหน้าแม่ด้วยค่ะว่าพื้นแม่บ้างหนาแม่แม่
ไม่ได้เอาพื้นมาตอนไหนติ
บ่ได้เว้าพื้นได้บ่ตอนน่ะซ้ำนี่แหละครับ
ไอ้ตุ้ยไปใส่ละ
ห้องน้ำ
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรารออาหารก่อนนะคะไทยเองเลยเอา ถ้าสุดท้ายกองหลังยางนี่ไทยเองพร้อม เดี๋ยวรอพี่ตุ้ยมาก่อนนะคะเพิ่นไปล้างมือคือเพราะเพิ่นให้อาหารปลาเมื่อกี้ วันนี้เราก็ออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะหนูก็ยังไม่ได้กลับเดี๋ยวถ่ายตุ้ยไปส่งเพราะว่าพ่อบ่สำบายก็เลยบ่ได้มารับ เดี๋ยวอาจจะต้องถ่ายตุ้ยไปส่งจากบ่มื้ออื่นก็น่าจะมื้อฮื้อเพราะว่าวันจันทร์หนูต้องไปโรงเรียนต่อ เดี๋ยวรออาหารนะทุกคนค่ะเราจะถ่ายให้ชมนะคะว่าเรามีอะไรทานบ้างนะคะ ตอนนี้เรานั่งรอไปประมาณ2 ชั่วโมงนะทุกคนค่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
เกี่ยวฮ้อนเลยนะคะทุกคน นั่งถ่ายประมาณ2-3 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะมาหอด
บ้านเก่า
นั่งถ่ายตั้งแต่มาหอดเลยก็ถาดเนื้อกับผักก็เตาหัดพึ่งมาเมื่อกี้ เตาทานพึ่งมาเมื่อกี้ นะคะยัง
หมอ
หม้อ
น้ำซุป
ก็เจ้าลืมหมู
น้ำซุป น้ำจิ้ม ตอนนี้ถ่ายกันหมดแล้วนะ
เราจะได้กินไหมทุกคนวันเนี้ย
ก็เจ้าลืมหมูเลย
รอแล้วรออีกนะคะ
ทานจะหมดแล้ว
ก็เป็นผู้ลงคนโวยวายอยู่ <laughs> อันนี้ก็เป็นชั่วโมงแล้วครับ
คนนั้นนอนทาเลย
อิ่มแล้วครับผม
เอา มันก็สียิ้มมา
มึงเพื่อนอีเหมือนอ่ะหนูว่าได้กินอันอยู่
โอ้ยอิ่มแล้วเด้อกินข้าวนะ กินข้าวแล้วท่านนี่
อ่า คือกัน
หนูว่าได้กินอย่างเลย นั่งถ่ายกินแก้วหอด
แต่ว่าหมู่ซุมดารามันโวยวายลงเฟซอะไร
เรารอตั้งแต่เรามาถึงจนทุกคนกินข้าวอิ่มแล้วเราก็ยังไม่ได้กินนะคะทุกคนค่ะ
ติดกิโลสั่งอันนั้นมา 3 ชั่วโมง
ต้องรอต่อไปนะคะ นอนถ่าแล้วเนี่ยเมื่อกี้
นอนแล้วก็นอนอีกนอนนั่งแล้วก็นั่งอีกคือเก่าอยู่
สู้ชีวิตมากเลยนะทุกคนค่ะ
แม่สั่งไอติมแม่อะไรกิน
ให้ของมันมามันก็ยังสั่ง
เดี๋ยวเรารอ
ครัวปิดก่อนซะเนาะทุ่มหนึ่งหรอ
นั่นแหละประเด็น
เขาปิด4 ทุ่ม
ครัวปิด2 ทุ่ม ร้านปิด4 ทุ่ม
เขาเศร้าสร้างแล้วแม่กับเขาแม่เขามีแต่รอกินอย่างเดียว
บอกวันนี้แล้วนะ
ไอ
ไม่จะได้กินมา โอเควันนี้เรา มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะว่าเราจะได้กินไหม แล้วเราถามไปอีกแค่ครึ่งชั่วโมงกันขั้นบันไดจะบอกคุณ
แม่ แม่กดสั่งไอติมไปให้หลาน
อิ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้ว่าได้ของคนแล้วลืมถ่ายคลิปเพราะแต่คือพอบัญญาออกมา
กินเลยเหรอ
หิวข้าวไรเลยลืมข้าวซ้ำ หิวมากนะคะทุกคนค่ะก็เลยลืมข้าวถ่ายคลิปซ้ำกันโมมใส่โมมใส่ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ กำลังพากันยานกลับแล้วจะไปรถกันนะจะกลับบ้านแล้ว มันนี้คนหลายเนี่ยจ้ะเพราะว่ามันนี้วันแม่ใครๆก็มากินข้าวนอกบ้านนะคะพาครอบครัวมากินข้าวนอกบ้านก็เลย แบบว่าคนหลายจักหน่อยก็สิ สายจักหน่อย เฮ้ยมุมถ่ายรูปคือสวยแท้แบบบรรยากาศสวยมากเลย ไปดูหาให้เบิ่งก่อน สวยมากๆเลยนะคะ คนก็เลยสิวิ่ง
สวยมาก
สวยจริงๆมีไฟแบบยุบยิบยุบยิบ
สวยมาก เราอะสวยมาก
สวยแบบตื่นสวยใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วก็ยังมาถ่ายให้ค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะกลับไป ไปไลฟ์สดต่อ เพราะว่าจะได้พักกันไลฟ์สดร้องเพลง
มันไม่แห้งเหรอวะ
เดี๋ยวบอกแล้วต้องไล่
มันไม่แห้งหรอ
แต่ตอนนี้ปวดแขน มือหนึ่งถือกล่อง โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บุยบุยไม่มีบุยบายนะคะทุกคน